ออกรถ Suzuki Celerio วันนี้ผ่อนหนักทำไมจัดไปคนละครึ่งเลยนะครับ รับดีลสุดพิเศษจาก Suzuki ช่วยผ่อน 50% สูงสุด 20 งวด หรือจะเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน Suzuki ก็จัดให้ รับดีลสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2568 สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th นะครับใครที่ชอบดู YouTube แล้วหงุดหงิดกับโฆษณาขัดจังหวะ อยากใช้ YouTube Premium แต่เห็นราคาแล้วสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องที่นี่เลยครับเกต168 Shop YouTube Premium เริ่มต้นถูกสุดๆ เพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นนะครับ แถมยังมี Netflix เริ่มต้นเพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นนะครับ และยังมี Account Premium อีกมากมายที่เกต168 Shop สนใจก็คลิกที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ ทีนี้ครับเราก็ย้อนกลับไปตอนที่เขาแต่งตั้งรูเบน อโมริม ซึ่งเราก็คุยกันแล้วแหละว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแผนเป็นหลัง3ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงสูงถูกไหมครับบวกกับอโมริมเขาก็สัมภาษณ์ว่าเราจะต้องทรมานนั่นแหละตอนนั้นน่ะซึ่งมันก็แปลว่าเขาอาจจะคุยกันแล้วว่าโอเคผลการแข่งขันที่ได้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะแต่เอาแบบวิธีคิดของทีมฟุตบอลชั้นนำอะครับแล้วก็สถานการณ์การเงินของแมนยูณเวลานั้นน่ะมันยังแต้มตามพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แค่4คะแนนเองนะครับตอนนั้นน่ะถ้าเอาจริงๆเผลอๆไม่มีใครรู้นะว่ามันได้5ทีมถูกไหมแต่ว่าณเวลานั้นมันอาจจะยังอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำแล้วเขาเลือกที่จะเดิมพันแบบนี้ทำไมคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับอย่างโอมาเบราดาหรือเซอร์จิมที่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูดูบอลมาเขาไม่เข้าใจความสำคัญของการไปแชมเปี้ยนส์ลีกปีต่อไปอะครับทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดิมพันที่มันเสี่ยงขนาดนี้ทางนั้นที่มันมีโอกาสอยู่
อืม อืม เขาเข้าใจอยู่แล้วครับไอ้เรื่องความสำคัญแชมเปี้ยนลีกอะไรเนี่ยแต่มุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์ในเชิงฟุตบอลเนี่ยผมบอกเลยว่าเขามีน้อยแม้กระทั่งโอมาเบราดาด้วยซึ่งเขาก็ไม่ใช่ตัวที่มองฟุตบอลออกมองฟุตบอลขาดถ้าเขาเก่งจริงเนี่ยเขาต้องอยู่ในวงการถูกไหมที่เขาดูโปรไฟล์สวยเพราะเขาเคยอยู่แมนซิตี้แค่นั้นเองแต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโครงสร้างฟุตบอลถึงเกี่ยวก็น้อยมากไม่ได้เป็นหัวดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูได้จากไหนการตัดสินใจเขาเปลี่ยนเทนฮากแล้วเขาตั้งอโมริมเนี่ยแล้วเล่นคนละระบบเนี่ยคุณต้องพึงสังวรและรู้ล่วงหน้าเลยการที่คุณจะเปลี่ยนระบบเนี่ยผมเชื่อว่าเขาได้คุยกับอโมริม 100% อโมริมก็ต้องยืนยันว่าผมจะเล่นแบบนี้นะทีเนี้ยก็ผมบอกแล้วว่าอโมริมมันไม่ผิดกับมึงเนี่ยแหละไปคะยั้นคะยอยื่นคำขาดว่าถ้าไม่มาตอนนี้มึงก็ไม่ต้องมาเลยเนี่ยตรงนี้แหละที่อโมริมก็เป็นคนพูดเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณย่อมรู้อยู่แล้วว่าเขาเข้ามาเขาจะเล่นระบบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีความรู้เรื่องฟุตบอลเชิงลึกคุณจะต้องพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยวิลค็อกซ์แล้วทรัพยากรนักบอลที่มีมันจะโอเคไหมผมเชื่อว่ามันคุยกันหมดแล้วทั้งสองฝ่ายทั้งอโมริมแล้วก็ทีมงานของอินิออสเนี่ยมันก็จะสรุปออกมาว่าเอ้ยเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องระบบการเล่นเนี่ยนักบอลน่ะมันเล่นได้หลายระบบอยู่แล้วผมคิดว่าเป็นแบบนี้แน่นอนเพราะจะบอกว่ามันไม่รู้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องคุยกันก่อนเหมือนคุณจะจ้างพนักงานสักคนนึงเนี่ยเอามานั่งตำแหน่งเนี้ยคุณต้องมีการสอบสัมภาษณ์พูดคุยก่อนเอ้ยเราอยากได้ตำแหน่งเนี้ยคุณสมบัติคุณมีอะไรบ้างและคุณจะมา present อะไรบ้างผมว่ามันคุยกันเนี่ยผมถึงบอกไงว่า สุดท้ายเนี่ยคนที่เลือกเนี่ยที่ข่าวบอกว่าเป็นโอมาเบลาด้าเนี่ยนั่นแหละเขาเป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นเขาต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบกับความล้มเหลวในซีซั่นที่ผ่านมาบอกก่อนนะต้องแยกส่วนนะที่บอกล้มเหลวแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไล่อโมริมออกล้มเหลวในด้านของผลงานผลการแข่งขันแต่โอกาสเนี่ยเราให้แน่นอนเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยก็อธิบายให้ฟังหลายรอบแล้วว่าข้างหลังบ้านเนี่ยเป็นคนเลือกทั้งโครงสร้างเลือกทั้งแนวทางเลือกทั้งตัวผู้ร่วมงานเลือกทั้งตัวกุนซือเพราะฉะนั้นคนที่ต้องรับผิดชอบหลังจากอโมริมก็คือหลังบ้านนี่แหละ
ซึ่งมันก็เสี่ยงมากเพราะว่าเสียดาย4คะแนนที่อยู่ตอนนั้นนะครับแล้วยิ่งเป็น top five ด้วยจริงๆถ้าทำดีๆมันก็ไปได้นะด้วยอันดับในลีกอ่ะทีเนี้ยพอผมมาสังเกตดูอ่ะทีมที่เขาเปลี่ยนโค้ชกลางคันแล้วเลือกเปลี่ยนระบบเลยอ่ะคือส่วนใหญ่ถ้าเป็นทีมเลเวลแบบแมนยูอย่างเงี้ยที่ต้องการพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วโอเคมันสุ่มเสี่ยงจะหลุดแล้วเขาเปลี่ยนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้โค้ชที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรเงี้ยยิ่งในไอ้พวกในอิตาลีเนี่ยชอบทำกัน
อืม อืม อืม
แต่ถ้าสมมุติจะเป็นโค้ชที่เปลี่ยนระบบหน้ามือหลังมือแบบนั้นคือสถานการณ์ตอนนั้นคือแบบมันน่าจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วเช่นซิโมเน่ อินซากี้ตอนไปทำเปลี่ยนเป็นโค้ชระหว่างกลางฤดูกาลแทนสเตฟานโน ปิโอลีที่ลาซิโอเล่น 4-2-3-1 มาแล้วก็เหลืออยู่
อืม
8-9 นัดสุดท้ายก็อินซากี้มาแล้วก็ทำจบอันดับ
อืม
8 หรือเลเวอร์คูเซ่นซึ่งตอนนั้นหล่นไปอยู่รองบ๊วยแล้วก็เปลี่ยนเป็นอลองโซมาแล้วก็เล่นหลัง 3 ใช่ไหมครับจาก
อืม
4-2-3-1 มาเหมือนกันซึ่งเขาก็คงไม่ได้คาดหวังแล้วแหละตอนนั้นอันดับมันแย่มากแต่อย่างแมนยูอ่ะมันยังมีลุ้นอยู่แล้วเลือกแบบเนี้ย
อืม อืม
สุดท้ายพอในลีกมันแย่แล้วก็ต้องมา all in กับยูโรป้าซึ่งพี่เม้งมองวิธีคิดตรงนี้ยังไงครับกับการที่เลือกที่จะทุ่มเททั้งหมดกับยูโรป้าแล้วก็แทบจะทิ้งในลีกไปเลยอ่ะคือผลงานในลีกกับยูโรป้านี่ก็สวนทางกันแล้วสุดท้ายมันไม่ได้ครับ
อืม สองอย่างเนี่ยเอาอย่างแรกก่อนเรื่องระบบการเล่นเนี่ยผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่าผมไม่ติดแต่ถูกตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเกี่ยวกับระบบที่จาก back four มาเป็น3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยพอผลงานมันแย่เลยถูกตั้งคำถามนี้ขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากมายอะไรนะแต่พอเป็นอโมริมทำแล้วมันไม่ work ไงมันไม่เข้าล็อกสักทีนึงมันไม่ลงตัวนักบอลไม่เข้าใจสักทีนึงมันเป็นไปได้เหรอตั้งเกือบ40นัดแล้วนักบอลจะไม่เข้าใจนักบอลมันแย่มากเรายอมรับนะบางตัวเนี่ยแต่มันไม่ได้แย่จนถึงขนาดแบบมันไม่เข้าใจอะไรเลยเหรอวะผมไม่เข้าใจตรงนี้ว่าอโมริมก็พูดอยู่นั่นแหละว่าต้องทำความเข้าใจนู่นนี่นั่นระทมทุกข์ผมอยากถามว่ามึงจะระทมทุกข์อะไรนักหนาฟุตบอลเขาเตะมา100 กว่าปีนะผมจะบอกให้ฟังว่าทฤษฎีจ๋าๆเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นเลยมันไม่ได้จำเป็นแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนเนี่ยพวกรายละเอียดปลีกย่อยมันจะเข้ามาเรื่องของสถิติ Database มันเริ่มเข้ามาเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามันเข้ามาตั้งนานแล้วมันเลยทำให้โค้ชแต่ละรุ่นแต่ละเจนเนี่ยมันได้รับข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะแยะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมขึ้นการทำงานง่ายขึ้นมุมมองกว้างขวางขึ้นอันเนี้ยมันช่วยแต่แก่นของฟุตบอลเนี่ยมันไม่หนีไปจากเดิมครับผมยืนยันเลยคุณเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะไม่มีจอทีวียักษ์ข้างสนามแบบที่นาเกิลสมันใช้อยู่ปัจจุบันนี้ หลุยส์เอนริเก้แม่งขึ้นเหมือนตั่งขึ้นไปอ่ะทำขึ้นไปอยู่ข้างสนามซ้อมเพื่อจะมองมุมสูงเห็นไหมเมื่อก่อนมันไม่มีแต่พออุปกรณ์มันอำนวยความสะดวกได้ก็ดีกูก็ได้เห็นมุมไกลกูได้เห็นหลากหลายมันก็จะเพิ่มวิสัยทัศน์เข้าไปอีกสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องดีๆแต่แก่นของฟุตบอลจริงๆคือวิธีเล่นของคุณนี่แหละคุณจะเล่นระบบนี้ผมบอกผมไม่เคยติดเลยอโมริมแต่ผมอยากดูวิธีเล่นคุณเนี่ยระบบ3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยวิงแบ็กขึ้นยังไงกลางสนับสนุนยังไงกลาง2ตัวเนี่ยและเบอร์10 2ตัวของคุณเนี่ยเล่นกันยังไงผมอยากเห็นจนปัจจุบันนี้มันยังไม่ลงตัวเลยถามว่าดูได้ตรงไหนก็ดูได้จากบรูโน่ เฟอร์นันเดสไงนี่คือกัปตันของคุณนะคนที่เก่งที่สุดในทีมคนที่เป็นทุกอย่างของทีมเนี่ยคุณยังจับมันไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะผมถามว่าคุณทำฟุตบอลเนี่ยนะบรูโน่ เฟอร์นันเดสเก่งมากเลยเล่นตรงนี้คุณควรจะเปลี่ยนมันไปเล่นตรงอื่นไหมคุณต้องให้มันเล่นตรงนั้นสิเพราะมันเก่งที่สุดและคุณไปแก้ปัญหาที่อื่นคุณกลายเป็นว่าคุณเอาบรูโน่ เฟอร์นันเดสไปแก้ปัญหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นผมก็เคยบอกแล้วว่าแบบนี้ไอ้ตำแหน่งที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสถนัดคุณก็จะเสียไปเลยถูกไหมสมมติบรูโน่ถนัดตำแหน่งเบอร์10สมมตินะแต่คุณจับมันมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเท่ากับว่าคุณมีปัญหา2ตำแหน่งเลยถูกไหมแต่ถ้าคุณเอาบรูโน่เล่นตำแหน่งเบอร์10ที่มันถนัดคุณจะเหลือปัญหาเดียวคือปัญหามิดฟิลด์ตัวกลางกูจะเอาใครเล่นเพราะเบอร์10บรูโน่ของดีเก่งสุดตรงนี้คุณเอามันปักไว้ตรงนี้คุณก็แก้ปัญหาเดียวคือใครจะเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางแต่ปรากฏว่าคุณก็เอาบรูโน่ถอยขึ้นถอยขึ้นมันไม่ใช่คนเดียวมันมีคนอื่นอีกที่คุณจับขึ้นจับลงเอาซ้ายไปทีขวาไปทีแม้ทั้งมาสลาวีเนี่ยเดี๋ยวคุณก็เล่นเซนเตอร์ขวาเดี๋ยวเล่นวิงขวาเดี๋ยวเล่นวิงซ้ายเดี๋ยวเล่นเซนเตอร์ซ้ายโอเคในช่วงจังหวะที่นักฟุตบอลเจ็บหรือ rotation ผมเข้าใจแต่ว่ามันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่เรื่องคุณจับนักบอลที่เล่นตำแหน่งที่ดีที่สุดตรงนี้เปลี่ยนบทบาทไป มาสลาวีบรูโน่ใครอีกที่คุณจับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้ทีมคุณมีปัญหาหลายจุดเลยถ้าคุณเอานักฟุตบอลที่มันเล่นตรงสเปคเช่นมาซาวีคุณซื้อมันมามันเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กคุณซื้อมันมาคุณก็ต้องเอามันเล่นฟูลแบ็กดีครับแต่คุณทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันมีดาโล่ครับแล้วคุณจะซื้อมาทำไมผมถามอยู่ถามก่อนเนี่ยเห็นไหมทับซ้อนแล้วพอซื้อมาปุ๊บดาโล่ก็ต้องเล่นเพราะฉะนั้นมาซาวีอยู่ไหนก็ต้องเล่นเซนเตอร์ข้างหลังบรูโน่มาซาวีหรือจะดาโล่เดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายแม้กระทั่งดอกูถนัดซ้ายซื้อมาคนก็นึกว่าเอามาเล่นวิงซ้ายแม่งก็เอาไปเล่นวิงขวาเหมือนกันเห็นไหมมันเลยกลายเป็นปัญหาแต่ละจุดแต่ละจุดไปเหมือนเมสันเมาส์เหมือนเซิร์กเซ่เอาไงดีล่ะทีนี้มันกลายเป็นว่าจับตรงนู้นทีจับตรงนี้ทีที่เขาบอกว่าจับปูใส่กระด้งอ่ะมันเป็นแบบนี้ถ้าคุณสแกนเร็วคุณเห็นปุ๊บไอ้บรูโน่อยู่ตรงนี้มาสวีต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาละเราได้ละ 4-5 ตำแหน่งแน่ๆแล้วที่เหลือกูจะเอาใครเล่นถามว่าไอ้ 4-5 ตำแหน่งที่ได้แล้วเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ถ้ามันเจ็บหรือแบนแต่ถ้ามันไม่เจ็บไม่แบนคุณต้องเอามันเล่นคุณอย่าเอามันไปเล่นแก้ปัญหาตรงอื่นตรงอื่นตรงอื่นทีนี้ปัญหาคุณเพิ่มเลยอ่ะนี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนนะที่ผมดูอโมริม นอกเหนือจากวิธีการเล่นที่ผมบอกตรงว่าโคตรพื้นเลย เล่นหน้าลายตาม pattern ฟุตบอลเนี่ยตัวมันเองเนี่ยเป็นคนอธิบายหลังจบเกมทุกนัด แล้วผมเอามาขยายความให้ฟังทุกนัดว่ามันพูดว่าอะไร มันมาเล่าให้ฟังว่าปัญหางี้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 แต่มันไม่เคยแก้ให้เราเห็น พูดแม้กระทั่งว่าแมนยูเนี่ยไม่กล้าส่งบอลเข้าไปเล่นในแดน 3 แล้วก็ใช้เวลาในแดน 3 น้อยเกินไปเสียการครองบอลง่าย เขาพูดอยู่เงี้ยหลายรอบ เราอะไม่อยากฟังแล้ว เราอยากเห็นแล้วจะแก้ยังไงล่ะ มันไม่เกี่ยวกับคุณภาพนักบอลนะ แยกส่วนออกไปก่อน ก็ผมบอกแล้วว่าคุณเข้ามาคุณต้องรู้ว่านักบอลแมนยูเนี่ยมันเป็นสเปคนี้นะ ปัญหาใหญ่อยู่ตรงไหน คุณจะเข้ามาไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วเข้ามาทำเนี่ยผมไม่เชื่อ คุณต้องรู้ แล้วถ้าคุณเป็นโค้ชที่ตาถึงเนี่ยสแกนเร็วเนี่ยคุณย่อมต้องรู้เลยว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ยระบบเนี้ยระบบของมึงเนี่ยใครเล่นได้แน่นอนมึงเอาเล่นเลย อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป แล้วเมื่อไหร่มึงจะหาได้โอ้โหยิ่งตอนแรกยิ่งหนักเลย มาทดสอบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยโอ้โหผมเห็นแล้วตายตายตายเชี่ยนี่มันโค้ชฟุตบอลระดับไหนกันเนี่ยมึงต้องมาเริ่มทดสอบกันใหม่เลยเหรอจริงๆซ้อมอยู่ที2ที3ทีมึงต้องรู้แล้วว่าเอ้ยนักฟุตบอลที่มีเนี่ยคุณสมบัติมันเป็นยังไงโอ้โหเล่นลองกันบางตัวนี่เล่นอยู่ 3-4 ตำแหน่งเลยนะมันไม่แปลกที่10นัด15นัดแรกแม่งเละอันนี้ผมเท้าความให้ฟังถึงว่าตั้งแต่อโมริมมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างอันนี้คืออธิบายให้ฟังส่วนอนาคตเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือปัญหาจากจุดเริ่มต้นจากรายละเอียดปลีกย่อยลงลึกอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ชัดสุดท้ายผมยืนยันเดียวว่าวิธีเล่นและการแก้ปัญหาอย่างอื่นผมไม่ติดนะระบบการเล่นผู้เล่นไม่ตรงสเปคไม่อะไรอันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่ผมติดเนี่ยแหละคุณเข้ามาคุณต้องโชว์ให้เห็นหน่อยเว้ยบางทีมบางโค้ชเขาเปลี่ยนมานักบอลเขาแย่กว่าคุณอีกแต่ทำไมเขาไปของเขาได้ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบหรอกแต่ว่าระดับรูเบนอโมริมที่ได้รับการยกย่องเนี่ยมันไม่น่าจบฤดูกาลด้วยสภาพแบบนี้
อืม โอเคนะครับพี่เม้งยังไม่ได้ตอบเลยเรื่องแบบวิธีคิดในการที่ไป all in กับยูโรป้าเพื่อโควต้าแชมเปี้ยนลีกแล้วสุดท้ายพลาดอ่ะ
อ๋อ อันเนี้ยมันจำเป็นแล้วเพราะว่าพอผ่านไปครึ่งซีซั่นเศษๆเนี่ยมันเริ่มเห็นแววแล้วว่ามึงจะไม่ได้ไป top four แล้วเพราะว่าไม่ชนะเลยยิ่งเล่นแต้มยิ่งห่างยิ่งเล่นแต้มยิ่งห่างจำได้ไหมว่าก่อนอโมริมมาเนี่ยเอเวอร์ตันพาเลซอะไรต่างๆอ่ะมันแย่มากนะมันจะตกชั้นกันแล้ว
อืม
เล่นไปเล่นมาแต้มมันแซงเราขึ้นไปหมดเลยวูฟเวิร์บอะไรไปหมดแล้วจำได้ว่าต้นซีซั่นเนี่ยวูฟพาเลสเอเวอร์ตันโหแม่งแย่มากเลยแย่แบบสุดๆเลยอ่ะปรากฏว่าถึงนัดสุดท้ายมันแซงหมดแล้วเห็นไหมนี่ไงเนี่ยผมถึงบอกว่าดีไม่ดีมาว่าอโมริมหรืออะไรให้คุณดูดิว่าถ้ามันดีจริงเนี่ยมันไม่อยู่ตรงนี้หรอกและถ้าคุณดูแมนยูทุกนัดคุณต้องเข้าใจ
พอพี่เม้งพูดเรื่องอโมริมกับการปรับระบบกลางฤดูกาลแล้วก็ผลงานไม่ดีใช่ไหมมันก็โอเคผมก็เห็นตามเสียงตามโซเชียลนะครับเขาก็พยายามพูดกันว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่า การปรับระบบจากหลัง4มาเล่นหลัง3กลางฤดูกาลผู้เล่นไม่ตรงสเปคมันไม่มีทางทำให้ดีได้หรอกแต่จากประสบการณ์การดูบอลของผมมามันก็มีหลายคนนะที่ปรับจากหลัง4มาเป็นหลัง3กลางฤดูกาลไม่มี pre-season โอเคมันอาจจะไม่ได้ดีผลงานดีเลิศแต่มันไม่ได้สารวันเตี้ยลงมันก็ดีขึ้นยกตัวอย่างฤดูกาลที่แล้วโอลิเวอร์กราสเนอร์เข้ามาทำคริสตัลพาเลซกลางฤดูกาลก็ปรับจากหลัง4เป็นหลัง3ไม่มี pre-season ตัวก็แทบไม่ได้ซื้อเหมือนกันพาเลซก็ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดวูฟแฮมตันฤดูกาลนี้ตอนแรกอยู่โซนตกชั้นด้วยซ้ำคุกคีใหญ่พวก3น้องใหม่เลยพอเปลี่ยนเป็นวิกเตอร์เปเรราปรับมาเล่นหลัง3ก็ดีขึ้นรอดตกชั้นหรืออย่างที่เคยยกตัวอย่างซิโมเน่ อินซากี้มาทำลาซิโอแทนสเตฟานโน ปิโอลีช่วงท้ายฤดูกาลก็ดีขึ้นจากหลัง4เป็นหลัง3เหมือนกันหรือชาบีอลองโซก็จากหลัง4เป็นหลัง3ก็ดีจนถึงขั้นไปเล่นยูโรป้าเลยปีต่อมาก็เป็นแชมป์เลยทั้งที่จริงๆก็ไม่ได้มี pre-season เหมือนกันแล้วผู้เล่นตัวเดิมเขาก็ถนัดหลัง4อยากจะรู้ว่าทำไมรูเบนอโมริมถึงมีปัญหาตรงนี้ครับถ้าพี่เมงล้อถ้าเทียบกับคนเหล่านั้นที่เคสอื่น case study อื่นที่เขาทำได้
เราวัดเราเปรียบเทียบแต่ละคนอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้แต่ถ้าจะถามเฉพาะตัวโมริมเนี่ยผมวิเคราะห์มาว่าการสื่อสารของเขาแล้วก็ความตึงหรือว่าเน้น position ทั้งที่เขาเนี่ยเป็นคนบอกว่า position ไม่สำคัญเท่าตัวตนคือฟุตบอลอโมริมเนี่ยมันเป็นฟุตบอลระบบจ๋าเลยตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยมันโคตรจะเป๊ะเลยผมแทบไม่เห็นนักฟุตบอลลงไปเล่นเนี่ยมันจะมี shape ตอนบิวอัพแต่ตอนที่คุณสร้างเกมผ่านครึ่งสนามไปแล้วทีเนี้ยคุณก็จินตนาการเลยจะซ้ายจะขวาเข้าออกปล่อยไปเลยคุณจะกลับเข้าสู่ shape อีกทีก็คือคุณเป็นฝ่ายรับเขาถึงแยกไงมีบอลกับไม่มีบอลมีบอล shape นี้ไม่มีบอล shape นี้ shape ก็คือรูปแบบระบบตำแหน่งการยืนนี่แหละแต่ของแมนยูเนี่ยมันจะเป๊ะในยุคอโมริมเนี่ยมันก็จะมีบางทีคือไอ้ตัวเนี้ย เล่นเบอร์10ขวาอยู่แต่จังหวะขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเข้าไปอยู่ข้างในไอ้ฮอยลุนก็มาเล่นเบอร์10ขวาแทนอยู่พักแต่เดี๋ยวมันก็ต้องกลับสลับกันเข้าไปไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องปกติแต่โดยรวมแล้วเนี่ยทุกคนใน11ตัว10คนยกเว้นประตูมันคำนึงถึงตำแหน่งกันอย่างนั้นเลยวิงแบ็กเนี่ยแทบจะไม่ได้ขยับไปไหนเลยผมวิเคราะห์อโมริมว่าวิธีเล่นคุณเนี่ยมันไม่หลากหลายมันไม่แพรวๆอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปมองถึงว่าจะก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์หรือว่าจะชนะ10นัด20นัดด้วยไม่ต้องเรามองวิธีเล่นในแต่ละนัดเนี่ยทำไมวิงแบ็กมึงไปจ่ออย่างนั้นยืนคาอย่างนั้นแล้วมึงยืนอยู่ข้างสนามมึงก็ไม่ได้บอกอะไรเลยมึงก็ปล่อยให้มันเล่นอยู่อย่างนั้นไม่ได้ก็วนหลังอยู่เงี้ยทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนั้นสุดท้ายตัวเองก็เป็นคนเฉลยเองว่านักบอลไม่กล้าเปิดเกมรุกเข้าไปในแดน3นู่นนี่นั่นก็เลยเลือกเซตไปเซตมาเอ้าแล้วมึงยืนดูอยู่ทำไมมึงไม่บอกอ่ะแล้วเกมต่อไปมึงก็พัฒนาดิเฮ้ยไม่เอาละแบบเดิม มึงกล้าเล่นเข้าไปอย่างนี้หน่อยก็ไม่ใช่มึงก็ยังเล่นซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอยู่แล้วตกลงที่มึงให้สัมภาษณ์มึงไปโบยให้นักบอลเนี่ยแล้วใครมันเป็นคนคุมทีมใครมันเป็นคนวางแผนนักบอลมันต้องเล่นตามแผนโค้ชถูกไหมมึงมาบอกว่าไม่กล้าบอลเข้าแดน3ใช้เวลาแดน3น้อยแต่มึงก็ยืนดูมันเล่นอยู่แบบเดิมนัดต่อไปต่อไปต่อไปแม่งก็ยังเล่นอยู่แบบเดิม
อืม
เห็นไหมอันนี้คือที่ผมติดมากๆเลยเนี่ยไอ้เรื่องวิธีเล่นเนี่ยอธิบายให้เราฟังหมดเลยนู่นนี่นั่นแต่แก้ดิครับปัญหาเนี่ยเรารู้แล้วมึงพูดมาตั้งแต่ต้นกูรู้แล้ว
<chuckles>
แก้สิก็ไม่ได้แก้ให้เห็นอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ happy มันลักษณะคล้ายๆเอริกเทนฮากอ่ะมาเล่าปัญหาให้ฟังตอนหลังๆเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วก็เห็นอยู่ก็ไม่สามารถแก้ได้ตอนหลังออกงิ้วออกทะเลและเอานักบอลไปเล่นตำแหน่งผิดปกติไปหมดแล้วมัวไปหมดแล้วเอากาเซมิโร่เล่นเซนเตอร์เอา มัสลาวีไปเล่นเบอร์10เอาโอ้โหกูเห็นแล้วกูเอ้ยมึงธาตุไฟแตกแล้วตั้งแต่เอาเวกฮอสศูนย์หน้าเอามาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวรับเอามาไล่บอลอย่างเดียวเอามาเล่นหน้าต่ำเวรกรรมมึงคิดได้ยังไงนี่แหละผมถึงบอกไงว่าเทนฮากคุณเนี่ยอายุเยอะจริงแต่ลึกลงไปเนี่ยลูกเล่นเนี่ยคุณมีน้อยมากแล้วก็ทีเด็ดทีขาดอ่ะผมไม่อยากจะใช้คำรุนแรงอ่ะเพราะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยโซชาเทนฮากแม้กระทั่งราฟ รังนิกที่เขาเป็นอาจารย์ใหญ่เขาไม่ใช่โค้ชเขาคุมทีม10ปีหลังนะตอนนั้นน่ะเขาคุมทีมข้างสนาม80นัดเอง เขาไม่ใช่โค้ชข้างสนามเขาคืออาจารย์ใหญ่อยู่ข้างบนอโมริมก็ไม่ต่างจากเทนฮากนะผมบอกเอาไว้ตั้งแต่เขายังไม่มาด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูนะอโมริมเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อใจอย่าไปไว้วางใจมากเพราะว่าโปรไฟล์หรืออะไรต่างๆเขาไม่ต่างจากเทนฮากอายุเขาต่างแค่นั้นเอง
ทีนี้มาที่เกมนัดชิงกับสเปอร์นะครับ สิ่งที่เราก็คุยกันแล้วเราก็คาใจใช่ไหมที่พี่เม้งบอกว่ามันน่าจะมีเซอร์ไพรส์นัดชิง คืออโมริมมันก็เห็นอยู่แล้วว่าการส่งลาซูสฮอยลุนลงไปเล่นตัวจริงศูนย์หน้า มันดูทรงแล้วน่าจะไม่น่า work อ่ะ คือมันไม่ work มาทุกนัดอ่ะ อยู่ดีๆมันจะมา work นัดชิงนัดเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ลงเล่นตั้งแต่นาทีแรก แล้วก็อยู่นานด้วย อยากพี่เม้งล้อตรงนี้นะครับว่าอะไรทำให้อโมริมยึดติดขนาดนั้นทั้งที่ใช้มาแม่งไม่เคยจะ work เลย รู้ทั้งรู้
คือผมมีความรู้สึกว่าให้ผมเดานะเพราะว่าในทีมมันไม่มีนักบอลที่มีคุณสมบัติเป็นเบอร์9มันไม่มีจริงๆเซิร์กเซ่ก็ไม่ใช่แล้วเพิ่งหายเจ็บมันเคยลองเอาคอบบี้เมนูไปเล่นเคยลองเอาตัวอื่นไปเล่นมันไม่ work ถ้า work มันต้องเล่นต่อเนื่องเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยึดติดกับฮอยลุนมาตลอดช่วงหลังเนี่ยเล่นไม่ดีก็ลงเล่นไม่ดีก็ลงเล่นไม่ดีก็ลงเนี่ยยกเว้นว่าล้าก็ rotation ไปเพราะเขาเคยลองแล้วมันไม่ work อันนี้ให้ผมเดานะเขาก็เลยยืนหยัดแล้วก็ยึดมั่นกับฮอยลุนเพราะว่าหลังเกมตอนหลังเนี่ยนักข่าวถามตลอดเพราะฮอยลุนมันฟอร์มแย่คำตอบก็คือฮอยลุนขยันทุ่มเทพยายามพัฒนาตัวเองนู่นนี่นั่นก็คือมันเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจแหละมันก็ต้องตอบแบบนี้หรือไม่ก็ในมุมมองผมคือในทีมมันไม่มีเบอร์9อาชีพแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องให้ฮอยลุนตรงเนี้ยโค้ชมีสิทธิ์มั่นใจนักบอลมีสิทธิ์อะไรได้ผมไม่ว่าผมบอกแล้วว่า11ตัวแรกที่เล่นกับสเปอร์เนี่ยผมไม่ติดนะผมมองโลกในแง่ดีด้วยอ่ะฮอยลุนเดี๋ยวแม่งอาจจะดีนัดนี้เมสันเมาส์ตำแหน่งถนัดแล้วนี่ว่าเดี๋ยวมึงอาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีโอเคอามัดเวลามันทะลุทะลวง top form เนี่ยแม่งก็น่ากลัวกว่ากานาโชนะทั้งที่ผมเสียดายกานาโชนะแต่ผมบอกอ้าวไม่เป็นไรจัดชุดนี้ก็ชุดนี้เพราะว่ามันดูสมดุลดีเหมือนกันบรูโน่ลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวได้บุกเต็มที่เห็นไหมเราก็มองโลกในแง่ดีแต่พอเล่นไปเนี่ยมันไม่ work เว้ยคุณน่าจะเปลี่ยนให้เร็วกว่านี้ตามความคิดผมไม่ใช่นาที71คุณเพิ่งมาขยับเนี่ยผมว่ามันช้าไป
แล้วที่เขาสัมภาษณ์นะครับ เรื่องการใช้เมาส์ก่อนกานาโช พอมีนักข่าวไปจี้แล้วเขาบอกว่าก็อ้าวกานาโชไม่ใช่เหรอที่ยิงนกตกปลารอบรองชนะเลิศพลาดโอกาสเยอะสุดแล้วแต่ในเกมนัดชิงอ่ะพอกานาโชลงมาปุ๊บมันวูบวาบกว่าเมาท์ที่ทำอะไรไม่ได้เลยได้ตัดเข้ามายิงครั้งหนึ่งกับข้าวด้วยวิคาริโอเซฟอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังก็เหมือนจะแตกหักกับกานาโชเลยที่พี่ชายเขาโพสใช่ไหมว่าแบบเอ้ยกานาโชเป็นคนที่ยิง
อืม อืม
assist รองแค่บรูโน่คนเดียวในทีมช่วยทีมมาโดยตลอดแต่ว่าไอ้นัดชิงได้ลงเล่นแค่20นาทีอะไรเงี้ยพี่เม้งมองการตัดสินใจ move นี้ของอโมริมไงบ้างครับ
แค่คำตอบเขาแม่งก็ไม่ถูกแล้วจะมาอ้างว่าการ์นาโช ยิงไม่ดีหรืออะไรเนี่ยมันไม่ใช่คุณต้องเอาเหตุผลมาว่าทำไมคุณถึงเลือกเมาส์หรืออามัดถ้าตำแหน่งเดียวกันก็คือเมสันเมาส์ คุณต้องอธิบาย
อืม
ให้นักข่าวฟังและแฟนบอลฟังว่าทำไมคุณถึงเลือกเมสันเมาส์ไม่ใช่คุณมาต่อว่ากานาโชในต่อหน้าสื่อแบบนี้ถูกไหมอย่างเช่นผมยกตัวอย่างในยูโรเนี่ยนาเกิลส์มันเนี่ยมัน drop ฟลอเรนเวียสเนี่ยแล้วมันให้ซาเน่เล่นแม่งค้านสายตาแฟนบอลผมเองก็เฮ้ยทำไม ไอ้เชียเวียสมันสดกว่าจัดจ้านกว่าซาเน่ทำไมมันได้เล่นจังเลยวะสุดท้ายเนี่ยนักข่าวก็ต้องถามเขาอธิบายให้ฟังว่าฟลอเรนเวียสเนี่ยฟุตบอลติดเท้าจริงแต่เกมเนี้ยผมอยากได้ตัวรุกที่วิ่งมาจากข้างหลังสอดมาจากข้างหลังมันจะอันตรายอย่างงู้นอย่างนี้มึงอธิบายแบบนี้ดิเป็นเกี่ยวกับเรื่องแท็กติกมึงก็ว่าไปแต่พอมึงอธิบายแบบนี้มันกลายเป็นว่าคุณไปต่อว่าลูกน้องคุณเองแล้วมาเปลี่ยนเขาถ้าตอบให้สวยคุณต้องบอกว่าเลือกเมสันเมาส์เพราะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมอยากได้แบบนี้แบบนั้นแล้วเดี๋ยวเล่นไปแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีหรือไงก็ว่าไปคือผมบอกไงว่ายิ่งพูดเนี่ยมันก็ยิ่งโชว์ความคิดความรู้สึกของคุณออกมาเหมือนเช่นฮักตอนหลังเนี่ยพลั่งพลูแบบเดียวกันเลยใหม่ๆมาโอ้โหให้สัมภาษณ์โคตรดีผมชอบมากนะเพราะอะไรแม่งคุยเรื่องแท็กติกคุยเรื่องนู่นนี่อย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ย เว้ยมึงจะทำบอลแบบนี้แบบนี้แบบนั้นเข้าท่าเว้ยแต่พอผ่านไปเจอปัญหาเอ้า แล้วมึงมาเล่าให้ฟังทำไมมึงเล่าตั้งแต่ต้นแล้วมึงก็ไม่แก้เนี่ยก็เหมือนอโมริมเนี่ยแล้วนักข่าวมันก็ถามโยกโยยอกย้อนไปเรื่อยอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาแทงใจดำเดี๋ยวมันก็มาจี้จุดตรงนี้ตรงนี้ต่อให้มึงเจ้าบทเจ้ากลอนไงนะบทสัมภาษณ์ที่ออกมาก็หลงเหลี่ยมนักข่าวอังกฤษอยู่แล้วสุดท้าย
อืม
ยิ่งตอนหลังๆนะสัมภาษณ์หลุดโป๊ไปแล้วกลับมาแก้อีก press conference หนึ่งที่พูดไปอย่างนั้นก็อย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหม 2-3 รอบอ่ะจำได้ไหม ที่เตะหลุดอยู่ 2ครั้ง
ที่บอกว่าแมนยูชุดนี้ห่วยสุดในประวัติศาสตร์ใช่ไหม
แล้วก็มาล่าสุดที่แบบโอ้ไม่ไหวแล้วถ้าไม่ดีจริงอาจจะเปลี่ยนคนมานะเปลี่ยนผมเป็นคนอื่นก็ได้เนี่ยเห็นไหมแล้วมึงก็มาแก้ทีหลังอันนี้แหละ คือนอกสนามเรื่องนอกสนามที่ตัวผมเองเนี่ยเริ่มมีกลิ่น ที่ไม่ happy กับอโมริมแล้ว
โอเคทีเนี้ยพอทุกอย่างที่เดิมพันมันล้มเหลวอ่ะนะครับออินกับยูโรป้าแล้วมันไม่ได้ ผลงานในลีกก็เข้าขั้นแบบห่วยแตกมีสิทธิ์ที่จะจบอันดับ17ถ้าสเปอร์แค่เสมอแล้วแมนยูไปแพ้แอสตันวิลล่าซึ่งแอสตันวิลล่าก็น่าจะมุ่งมั่นเต็มที่ว่าเขาลุ้น top four อยู่นะครับส่วนแมนยูน่าจะโอ้โหสภาพจิตใจน่าจะย่ำแย่นะครับ